จิตที่วางได้ ย่อมเป็นจิตที่เป็นสุขที่สุดในโลก เพราะแท้จริงแล้ว ความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตมิได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในใจของเราเอง เรายึดอดีต ยึดความเสียใจ ยึดคนที่ไม่อาจกลับมา เรายึดสิ่งของ เงินทอง ชื่อเสียง จนสุดท้ายเรากลับกลายเป็นคนที่เหนื่อยโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่บางทีแค่ปล่อยก็พอ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแจ้งทางสว่างชาแนลด้วยนะคะ ปล่อยวางไม่ใช่ละทิ้ง การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือการเข้าใจความจริงของชีวิตว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เหมือนดอกไม้ที่บานแล้วร่วง เหมือนแสงแดดที่รุ่งเช้าแล้วดับลงยามเย็น ทุกอย่างล้วนเป็นธรรมดาแห่งโลก ผู้ที่เข้าใจธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงจะไม่หวั่นไหวกับความสูญเสีย จะไม่หลงมัวเมาในความสำเร็จ เพราะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดจีรังถาวร ในทุกวันของชีวิต เราอาจเจอเหตุการณ์มากมาย บางเรื่องดี บางเรื่องร้าย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ใจเราจะตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไร คนที่ไม่ฝึกปล่อยวาง เมื่อเจอคำพูดที่ไม่ถูกใจก็โกรธ เมื่อถูกติเตียนก็เสียใจ เมื่อไม่ได้ดั่งหวังก็ทุกข์ แต่คนที่ฝึกใจให้รู้จักวาง จะเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงลมที่พัดผ่านมา ไม่จำเป็นต้องยึด ไม่จำเป็นต้องผลัก เพียงแค่รู้ แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยเหนือท้องฟ้า ไม่ว่าเมฆจะมากแค่ไหน ฟ้าก็ยังเป็นฟ้าเสมอ สติคือสะพานแห่งการปล่อยวาง หัวใจของการปล่อยวางคือสติ เมื่อเรามีสติ เราจะรู้เท่าทันความคิดของตน รู้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่ใจแต่งเติมขึ้นมา บางครั้งเราไม่ได้ทุกข์เพราะเหตุการณ์ แต่ทุกข์เพราะความคิดซ้ำๆที่เรายึดติดกับมัน จิตจึงวนอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคต จนลืมว่าความสงบมีอยู่ตรงนี้ ตรงที่เราอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้ตัว ในทุกความสัมพันธ์ทุกหน้าที่ ทุกสิ่งที่เราทำ สิ่งที่ควรยึดไว้คือ ความดี แต่สิ่งที่เราควรวางคือ ความคาดหวัง เมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว ก็ให้ผลเป็นเรื่องของกรรม ทำดีไม่ต้องหวังตอบแทน เพราะความดีที่แท้จริง คือความดีที่ไม่ต้องการสิ่งใดตอบกลับ เมื่อใจไม่หวัง จิตก็ไม่ถูกเผาด้วยความผิดหวัง เมื่อใจวาง จิตก็เย็น นี่คือปรัชญาแห่งชีวิตที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง วางได้เท่าไหร่ ใจก็สงบเท่านั้น ฝึกวางในสิ่งเล็กๆก่อน เริ่มจากสิ่งเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน วางความหงุดหงิดเมื่อต้องรอใคร วางความโกรธเมื่อคนอื่นไม่เข้าใจเรา วางความอยากเอาชนะ ทุกครั้งที่ใจเริ่มร้อน ให้หยุด หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้คุ้มไหม ที่จะแลกกับความสงบในใจเรา เมื่อถามบ่อยๆ ใจก็จะค่อยๆรู้จักเลือก เลือกที่จะวางแทนที่จะยึด เลือกที่จะสงบแทนที่จะสู้ เมื่อเราฝึกวางได้ ใจจะเริ่มโปร่ง โล่ง เบา สิ่งที่เคยทำให้เจ็บปวด กลับกลายเป็นครูสอนใจ สิ่งที่เคยทำให้ร้องไห้ กลับกลายเป็นบทเรียนแห่งปัญญา เราจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนเป็นบททดสอบของใจ เมื่อให้เราเรียนรู้ที่จะรัก ให้อภัย และปล่อยไป สุดท้าย ความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้ครอบครอง แต่เกิดจากใจที่ไม่ต้องครอบครองอะไรเลย ผู้ที่เข้าใจธรรมย่อมรู้ว่า ความสงบไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่ใจที่ไม่ยึดติด ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองที่วุ่นวาย หรือในป่าอันเงียบงัน ถ้าใจยังไม่วาง ความทุกข์ก็ยังอยู่ แต่ถ้าใจรู้จักวาง แม้กลางพายุก็ยังพบความนิ่ง ดังนั้นจงฝึกใจให้วาง วางสิ่งที่เกินจำเป็น วางความคาดหวัง วางความกลัว แล้วความสงบจะปรากฏขึ้นเองในใจที่เป็นอิสระ บางครั้งอยู่ดีๆใจมันก็เหนื่อย ทั้งที่ก็ไม่มีใครพูดอะไรร้ายแรง ไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น แต่เหมือนใจมันแบกอะไรบางอย่างไว้ตลอดเวลา ใจคนเรามักจะไม่ว่าง ไม่ใช่เพราะภายนอกวุ่นวาย แต่เพราะภายในมันยังไม่ว่าง ลองสังเกตดูสิคะ เราคิดวนซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆ กับคำพูดของคนบางคน กับเหตุการณ์ที่ผ่านไปนานแล้ว ทั้งที่เรื่องจบไปแล้ว แต่ใจเรายังไม่จบ มันไม่ผิดหรอกที่เราจะรู้สึก แต่เราจะอยู่กับความรู้สึกนั้นได้นานแค่ไหนโดยไม่ทุกข์ นั่นคือสิ่งสำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ต้องดับไป แม้กระทั่งความทุกข์ ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป แต่ที่มันอยู่ ก็เพราะใจเราไม่ยอมปล่อยมันไป การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการวางสิ่งที่แบกเกินไปบางอย่าง เราทำดีที่สุดแล้ว บางคนเราก็เข้าใจเขามากพอแล้ว แต่มันถึงเวลาที่ต้องวาง เคยมีพระอาจารย์ท่านหนึ่ง เล่าเรื่องให้โยมฟังว่า มีชายคนหนึ่ง แบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า เขาเดินไปบ่นไปว่าเหนื่อยเหลือเกิน พระอาจารย์ถามว่า แล้วทำไมไม่วางหินก้อนนั้นลงละโยม ชายคนนั้นตอบว่า ก็ผมไม่รู้จะวางตรงไหนดี พระอาจารย์ยิ้มแล้วตอบว่า ไม่ต้องหาที่วางหรอกโยม แค่รู้ว่ามันหนัก แล้ววางลงตรงนั้นเลย ชีวิตก็จะเบาทันที บางที เราก็เป็นเหมือนชายคนนั้น แบกเรื่องเก่าๆ แบกคำพูดของคนอื่น แบกความผิดพลาดของตัวเอง ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องแบกอีกต่อไปแล้ว เพียงแค่เรารู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันความรู้สึก ไม่ต้องรีบไล่มันไป ไม่ต้องผลักไส แค่รู้แล้ววาง หายใจลึกๆ รับรู้ว่าร่างกายยังอยู่ตรงนี้ ใจยังมีโอกาสได้เรียนรู้ ได้เปลี่ยนแปลง และในทุกลมหายใจออก ให้รู้ว่าเราสามารถปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ จิตใจที่สงบ ไม่ใช่จิตที่ไม่มีปัญหา แต่เป็นจิตที่ไม่แบกปัญหาไว้จนเกินไป ยิ่งวางใจยิ่งเบา ยิ่งเบาใจยิ่งสงบ ยิ่งสงบเราก็จะเห็นความสุขเล็กๆที่เคยมองข้าม ในท้ายที่สุด ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ขอแค่ใจเราวางได้ และมีความสงบอยู่ภายใน เมื่อใจเรียนรู้ที่จะวาง ชีวิตก็เรียนรู้ที่จะสงบ นั่นก็คือความสุขที่แท้จริง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยความสุขและเงินทอง โชคลาภ สาธุ